มาอัปเดตข่าวลือ POCO เอฟ เจ็ด Pro และ เอฟ เจ็ด Ultra กันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวลือนะคะ เกี่ยวกับตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Pro แล้วก็ เอฟ เจ็ด Ultra กัน ซึ่งสำหรับใครที่เป็นสาวก POCO นะคะ น่าจะกำลังรอ สอง ตัวนี้กันอยู่เลย เพราะถือว่าเป็นรุ่นนะคะที่คาดการณ์ว่าจะเป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพดีในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายด้วยค่ะ แต่ว่าข่าวลือจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นนะคะ ไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ และแทบจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะสำหรับการใช้งาน POCO เอฟ เจ็ด Pro นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะได้ใช้งานนะคะ เป็นตัวที่เป็นรุ่นโมเดลเดียวกัน กับตัวของ Redmi เค แปดสิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะคะสำหรับใครที่กำลังรออยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่น้อยเลย รวมทั้งตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Ultra นะคะ ถ้าหากว่าเข้าไทยมาเนี่ย ก็คาดว่าจะใช้เป็นตัวโมเดลเดียวกันกับตัวของ Redmi เค แปดสิบ Pro นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ ซึ่งข่าวนี้ก็ได้รับการยืนยันนะคะ จากการที่มีการพบชื่อตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Ultra ในเฟิร์มแวร์ของตัว Redmi เค แปดสิบ Pro ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะใช้หมายเลขรุ่นอยู่ที่ สองสี่หนึ่งสองสอง อาร์ เค ซี เจ็ด จี นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันกับอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Pro เนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้เฟิร์มแวร์ของตัวของ Redmi เค แปดสิบ นะคะ ซึ่งเลขรุ่นเนี่ยก็จะเป็น สองสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด อาร์ เค สอง ซี จี นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวของรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของแบรนด์นะคะ ที่นำมาขายในต่างประเทศ แล้วก็รหัสเลขรุ่นตัวนี้เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้นะคะสำหรับการขายทั่วโลกอีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้รับการรองรับจากหน่วยงาน เอส ดี พี พี ไอ มาแล้วนะสำหรับข่าวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ final แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของชิปเซตนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวของ Snapdragon แปด Gen สาม ไปใช้งานนะคะ ในด้านของความลื่นไหลการตอบโจทย์การเล่นเกมทำได้ครบเครื่องแน่นอนค่ะ รวมทั้งในด้านของขนาดความจุก็มีความน่าสนใจ เพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขามีขนาดความจุให้เลือกหลากหลายมากๆ เริ่มต้นที่ขนาดแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก หรือว่าจะเลือกไปเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ได้ หรือว่าจะเป็นขนาดแรม สิบหก กิกไปเลยนะคะ ที่สามารถเลือกขนาดความจุได้ถึง สาม ขนาดตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ หนึ่ง เทเลไบต์ได้เลยค่ะ สำหรับในด้านของการใช้งานนะคะ ผ่านไปแล้วเนี่ยเรามาดูในด้านของตัวกล้องและการถ่ายภาพ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มีจุดเด่นในตัวกล้องได้ดีเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันกับกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส มาให้ในตัวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกันกับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลด้วย ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวของกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ส่วนตัวของแบตเตอรี่นั้นนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาจุกมากๆ ถึงขนาดมิลลิแอมป์อยู่ที่ หก พันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว แล้วยังคงรองรับการชาร์จไวได้สูงถึง เก้าสิบ วัตต์ ทำให้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในด้านของความครบเครื่องนะคะ ในขณะที่ราคาเนี่ยการเปิดตัวในประเทศจีนนะคะ ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่านะคะพอมาขายไทยเนี่ยก็คาดว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทราวๆนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งจากสเปคที่เล่ามาข้างต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นระดับราคาหมื่นต้นๆไม่ถึง สองหมื่น นะคะ ที่เรียกได้ว่าสเปคต่างๆเนี่ยก็น่าใช้งานแล้วก็ครบเครื่องมากๆเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับตัวรุ่นของ POCO F เจ็ด Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงนะก็จะเปรียบเทียบได้กันกับตัวของสเปคตัวเดียวกันกับตัวของ Redmi เค แปดสิบ Pro นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยใน part ของการใช้งานหน้าจอก็เรียกได้ว่าเหมือนกันนะคะ กันกับรุ่นของตัวก่อนหน้านี้เลย ซึ่งจะได้ตัวหน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะคะ ให้ความละเอียดระดับ คิว เอช ดี Plus แถม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันด้วย แล้วก็ความสว่างสูงสุด สามพันสองร้อย nit เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าในด้านของการใช้งานคุณสมบัติหน้าจอเนี่ย ตัวนี้นอกจากที่จะรองรับการใช้งาน เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้แล้วนะคะ แล้วก็รองรับ Dolby Vision ได้แล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะเขาก็ยังรองรับนะคะ ตัวของการใช้งาน เอช ดี อาร์ Vivid ได้อีกด้วยนั่นเอง ก็เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมมาในการใช้งานรุ่นที่มันมีความ Professional มากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้ในด้านของการใช้งานชิปเซ็ตเนี่ยตัวนี้เขาก็เปลี่ยนไปใช้งานตัวชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Snapdragon แปด Elite เพราะฉะนั้นในด้านของการใช้งานนะคะ ประสิทธิภาพตัวเครื่องต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งขนาดความจุนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง ขนาดความจุนะคะ ก็คือขนาด แรม สิบสอง กิก แล้วก็ แรม สิบหก กิก แตกต่างกันนะคะ ตรงที่ตัวของ แรม สิบสอง กิก เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ที่ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกส่วนตัวของขนาด แรม สิบหก กิก นะคะ ก็จะมีขนาดรอมให้เลือก สอง ขนาดก็คือ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ หนึ่ง เทเลไบต์ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการใช้งานระยะยาวนะคะ ทั้งสองรุ่นที่พูดมาเนี่ยก็ถือว่ายังคงรองรับในด้านของการใช้งานระยะยาวได้ดี จากการใช้งานชิปเซ็ตแล้วก็ขนาดความจุที่มีมาให้ใช้แบบจุกๆเลยนั่นเองค่ะส่วนตัวกล้องและการถ่ายภาพนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความเป็นรุ่น Ultra เพราะฉะนั้นตัวกล้องเขาก็จะมีการเพิ่มนะคะ สเปคในการใช้งานการถ่ายภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ตัวกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลมานะคะ มาพร้อมกันกับ โอ ไอ เอส กันสั่นในตัว แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ที่มีการอัปเกรดเป็นความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลย รวมทั้งยังใส่เลนส์ telephoto มาให้เราใช้งานในการถ่ายภาพการซูมที่ดีมากยิ่งขึ้นโดยเลนส์ telephoto ตัวนี้เนี่ยจะให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับการซูม optical สองจุดห้า เท่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการถ่ายภาพก็จะทำได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้นั้นนะคะ เขาก็มาด้วยกันกับขนาดความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลเลย ในด้านของการเซลฟี่การใช้งานตัวกล้องหลังเนี่ยเขามาพร้อมกันกับการใช้งานในรูปแบบของ เอ ไอ นะคะ แล้วก็มีในส่วนของการใช้งานอื่นๆนะคะ เข้ามาช่วยเสริมให้การใช้งานการถ่ายภาพเนี่ยมันสวยงามได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะสำหรับรุ่นนี้ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีในส่วนของการใช้งานในด้านของแบตเตอรี่ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าขนาดความจุจะได้ไม่เท่ากันนะคะ กับตัวของ เอฟ เจ็ด Pro โดยที่ตัวนี้จะให้ปริมาณมิลลิแอมของแบตเตอรี่มาน้อยกว่าอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมค่ะ แต่ว่าในด้านของการชาร์จไวถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ารองรับการชาร์จไวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วนอกจากนี้ก็ยังรองรับการชาร์จไร้สายนะคะ ได้อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วยสำหรับคุณสมบัติในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่นเนี่ยในตัวของรุ่นนะคะที่เป็นตัวของ เอฟ เจ็ด Pro กับตัวของ เอฟ เจ็ด Ultra เนี่ยสองรุ่นนี้การป้องกันน้ำและฝุ่นทำได้อยู่ที่ระดับ ไอ พี หกสิบแปด เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันในด้านของการป้องกันตัวเครื่องก็คือในด้านของการใช้งานกระจก ตัวของรุ่น เอฟ เจ็ด Pro นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานกระจกที่เป็นตัวของ Gorilla Glass เจ็ด ไอ ค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวของ Ultra นะคะ เขาก็จะใช้งานกระจกที่เป็นตัวของ Dragon Crystal สองจุดศูนย์ แทน ก็ในด้านของความแข็งแรงทนทานเนี่ย ก็จะมีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขาก็มีความน่าสนใจในด้านของการใช้งานที่ยังมาพร้อมกันกับการใช้งาน เอ ไอ ที่หลากหลาย แล้วก็มีคุณสมบัตินะคะในด้านของประสิทธิภาพการทำงานโดยภาพรวม รวมถึงโดดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพด้วยนั่นเองค่ะสำหรับส่วนตัวเตยนะ เตยมองว่า สอง รุ่นเนี้ยก็เป็น สอง รุ่นที่น่าจับตามองสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่มีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะการใช้งานในด้านของการ entertainment แล้วก็การใช้งานในเรื่องของกล้องนะคะ แต่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่มีราคาที่ประหยัดและจับต้องได้ง่าย เพราะอย่างในตัวของรุ่นนะคะ POCO เอฟ เจ็ด Ultra เนี่ย ราคาที่เปิดตัวในจีนเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถ้าหากว่านำเข้ามาขายที่ไทยเนี่ยก็คาดว่าราคาจะมีการอัพขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็อยู่ที่ช่วงประมาณ สองหมื่นสองพัน นะคะ ไปจนถึงประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่น่าเกินนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสเปคในด้านของชิปเซ็ต การใช้งานตัวกล้องโดยแล้วก็การใช้งานโดยภาพรวมแล้ว ทั้งสองรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่อยู่ใน range ราคากลางๆนะคะ เป็น rate ราคากลางๆที่จับต้องได้ง่าย แต่สเปคที่ให้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหลือใช้มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นสองรุ่นที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลย ส่วนถ้าหากว่าถามว่าแล้วจะเปิดตัววันไหนนะคะสำหรับตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Pro เนี่ย ตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้นะคะ แต่ว่าบางข่าวลือเขาก็บอกออกมานะคะ ว่าอาจจะมีการเปิดตัวไวขึ้นเป็นเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ ส่วนตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Ultra นะคะ ตอนนี้เนี่ยคาดว่านะคะจะเปิดตัวในช่วงของไตรมาสแรกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เหมือนกัน แต่ว่าข้อมูลสำหรับการนำมาขายในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความแน่ชัดมากนักนะคะ อันนี้ก็ต้องรอรุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสรุปข่าวลือนะคะ แล้วก็recap สเปคเบื้องต้นนะคะของหน้าตา POCO เอฟ เจ็ด Pro แล้วก็ตัวของ POCO เอฟ เจ็ด Ultra นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคน ดูน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ขออย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย